สวัสดีครับ เต่าตะเขียวเตี้ยวยังนุ่มสามทิดชาแนลไม่แล้วครับผม ครับเช้านี้กลับมาผมมาพอกับสามทิดอยู่หน้าทงครับ ครับมื่อนี้กับพาพี่พาน้องเขาออกมาหน้าทงพี่น้อง ครับก่อนอื่นกลับมาทักทายสบายดีพี่น้องอยู่นี่แหละครับอยู่หมองสถานที่ก่อสร้างสะพานข้ามห้วยข้าม ลำห้วยนี่แหละ ครับเช้ามื้อนี้ก็เป็นเช้าวันที่สองนะครับที่สองสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพี่น้องเป็นเดือนใหม่แล้วเป็นเดือนสิงหาแล้วครับ ครับมื้อนี้สามทิดก็ทำงานเนาะ ก็ทำงานสองมือพี่น้อง มือว่านกับมือนี้เพราะว่า ให้ครูเว้นเพิ่นแท่นเว้นไปครับก้อนหน้านั้น กับติดธุระไปงานขาวดำครับงาน ศพงานหยังพี่น้องทางพุ่นละครับทางหนองบัวลำพูทางบ้าน ยายนางพุ่นละ ก็เลยให้เพิ่นแท่นเว้นแท่นงาน มื้อนี้ก็ได้สิได้เขาเว้นสองมือครับมือนี้เป็นมือที่สองครับ นี่ครับกับภาพพี่น้องเข้ามาอัปเดตเบื้องนี่ละก็สิเลี้ยวได้ซ้ำนี่ละครับ สถานที่ก่อสร้าง เพราะว่าทิศละอัดฝายแล้วครับ กั้นน้ำไว้แล้ว เพิ่นก็คือสิบ่มาเฮ็ดอีกดอกแม่นบ่อัดเพิ่นก็คือสิบ่มาเฮ็ดอีกดอกครับเพราะว่ามันเข้าหน้าฝนเต็ม เต็มฤดูแล้วเนาะครับแต่ว่าฝนก็บ่ทันได้ตกมาอีกดอกพี่น้องตั้งแต่เที่ยววังหันละ นี่ครับพวก ไม้นางลานไม้หยังกะจน ปงใบปงหยังออกแล้วไม้ยูคาไม้หยังเนาะครับ แล้วได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง น้ำ ฟังน้ำตะลิ่งก็เริ่มเซาะเริ่มพังเข้าไปเรื่อยๆแล้ว จากน้อยก็สิขาดเข้าไปฮอดพุ่นแล้วครับ ไปครับพี่น้องไปหน้าพุ่นบันนี่ไป เมืองไทยเมืองหน้าสามทิศสามทิศก็บ่ได้ออกมาแตะโดดแล้วล่ะ ครับเช้านี้ก็ยังเป็นครึมๆคือเก่าพี่น้อง เป็น ฟ้าบ่เปิดครับ ปิดมีฝนลิ้นฟ้าปลายครับ ลิ้นก็ลิ้นบ่แห้งดอก เป็นพายุ พายุกับพายุทางอื่นพุ่นดอกครับทางบ้านสามทิศก็บ่ตกดอก แห้งไปแล้วน้ำน้ำ ไหหน้านี่ครับนี่เขาแย่ท้องก็งามแล้ว บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนายามมื้อเช้าพี่น้องดี อากาศสดชื่นแจ่มใสครับ ก็ได้มาสามแล้วประตูกันละเพิ่นมาเฮ็ดครับ เพิ่นมาสามซุ่มไหนที่มันห่างมันบ่เกิดเนาะครับ ไปตามที่จอดรถก่อน ภาพปฏิสั้นแน่เด้อพี่น้อง นี่ครับเขาของสามทิด ที่ว่านไม่ ฟื้นขึ้นมาแล้ว หลังจาก น้ำมันมาท่วมมองหันครับ แต่ว่ากะรอแต่น้ำมา เอาน้ำมาใส่พี่น้องน้ำมาท่านลงมา ทำที่กระตัดขั้นแท่ไป ได้จักประมาณจัก ห้าหกมือแล้วล่ะครับตัดขั้นแท่ตัด แล้วเราเราน้ำมันนี่เหลือน้อยหนึ่งครับเหลือน้อยหนึ่งอยู่ผุนอยู่หมองคู่สาหมองหน้าตรงห้องผุน อีกบ่หลายดอก เครื่องมันก็เลยสตาร์ทบ่ติดก่อน ว่ามืออื่นมันหยุดนี่แหละสิมาตัดให้มาแล้วครับ ยังบ่หลายแต่ว่าน้ำคันแท้น้ำ หน้านี่ตัดเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่น้ำทาง อันนี้แม่บ้านเขาก็ได้ไปเอาก้าครับไป เอาก้าน้ำเพื่อนเพื่อนบอกไปลกเอานี่เอามาสามครับ รอตะน้ำมาพี่น้องเอ้ยแห้งแรงไร นี่เขาเอากามาสามครับประมาณยี่สิบสามสิบมัด เขาเพิ่นมันเกิดดีมันที่หลาย เพิ่นก็เลยบอกไปเอา น้ำมันไหลลงครับเดี๋ยวเดี๋ยวสามติดคออัดน้ำตรงนี้ก่อน อัดไว้พ่อให้มัน น้ำมันได้ถือเขาหน่อยนะครับ เพราะมันฟื้นตัวแล้ว น้ำทั้งเทิงมันก็ซึมลงมาเรื่อยอย่างนี้นะครับ ทุกปีได้ใส่เบ็ดใส่ ขอได้หาอยากหากินแล้วครับปีนี้พ่ท่านได้ใส่พี่น้องน้ำบ่มี ทีเดียว หาดวงเบ็ดมาเปลี่ยนใหม่คือว่านั่นแหละครับดวงเบ็ดมันเก่า แต่แหกมาทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวแต่ถามมือถาเว้น เดี๋ยวแม่บ้านเอาสิมาปักแล้วครับ อันนี้เขาที่เฮาว่านก่อนก็งามอยู่พี่น้องที่เฮาบ่ได้ว่านใหม่เนาะ ปลาอยู่น้ำ งานนางสิก็มีเด้พี่น้องน้ำ แก่คันแท้น้ำแก่งานหน้า ย่านน้ำแห้งนี่จากก้อนย่านปลาน้อยตายอยู่ปลาเค็งไปยัง ปลาคอก็ขึ้นมาว่างไข่ว่างอย่างหลายอยู่ครับ เนี่ยมันเสียกับบ่มีน้ำครับ โอ้ยบ่ตกลงมาใส่ตกก็ตก ลิ้นค่อยๆ นี่ตกแห้งมือนั่นแหละครับตกแห้งมือ พากันตัด ทำความสะอาดก่อไผ่นาดอนตาปูนั่นแหละนาดอนปูตานั่นแหละ นั่นตกแห้งอยู่ ครับทำกันแท้ขันยังตาติดก็ตัดหมดแล้ว ไปสิบ่ลงไปพุ่นหรอกพี่น้องเพราะว่ามันสิสวยสามทิดสิไปทำงานเนาะ มื้ออื่นก็สิได้ออกมาเก่านั่นล่ะ ตั้งแต่พุ่นละครับวันที่ยี่สิบ หกยี่สิบเจ็ดพุ่นละ สามทิดออกมา แล้วก็บ่ได้ออกมาอีกเลย ยากการยากงาน เนี่ยสวนไม้ก็ซื้อว่าใส่ได้อยู่ครับเกิดดีอยู่ เพียงแต่บ่มีน้ำมาใส่ จังเสีย นี่ก็น้ำท่วม จังสันครับให้น้องมองมันแดงๆนะครับแบบ น้ำบ่มีขังมันก็เป็นเอียด เขาก็ตายคือเก่าครับ บ่ได้เขาจักเทื่อดอกมองกัน เนี่ยครับนี่ก็ว่านไหม มันก็เกิดดีอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมีน้ำคือว่านั่นล่ะ ตัดปีละสองเทือขั้นขั้นแท่หน้าเนี่ยครับขั้นหน้านี่ ปีละเทือสองเทือ ปีนี้ก็อาจจะได้ตัดดูเนี่ย เพราะว่า สะพานมันขามบ่ได้ครับเอารถขามมาขนหญ้าบ่ได้ปกติก็สิจงไว้ตัดให้งัวให้ควายนะครับ แต่ว่าสะพานมันขามบ่ได้ปีนี้ นี่ครับมองเอาโพดออกก็งามอยู่ ผู้อื่นเพิ่นก็มาตัดเอาน้ำครับ ผู้เพิ่นมีงัวมีควายก็ให้เพิ่นมาตัดซอยทุกปีนะครับ เอาไปให้งัวให้ควาย แต่ว่าปีนี้มัน ซาเล้งมันขามมาบ่ได้หรือว่ารถ อีแท็กรถไถนามันขามมาบ่ได้ครับ ก็ที่ขนย้ายลำบาก เดี๋ยวน้ำก็แห้งนี่แต่น้ำ เจียกันแท้ซื่อๆ ของเพิ่นอยู่เทิงมันก็มีน้ำอยู่ดอกครับเพราะว่า เขาเพิ่นมันแก่แล้วมันต้น เขามันแก่มัน ตั้งตัวตั้งลำได้แล้วเพิ่นก็ค้างน้ำไว้ได้ ของสามทิศมันก็ค่าเขาน้อยนั่นแหละครับก็เลยบ่ได้ค้างน้ำไว้ ต้องระบายออก สิครับ เพิ่นก็ ค้างน้ำไว้นี่ครับ นี่ ไอ้ใดมันหลุบมันหยังมันก็มี นี่ครับน้ำมันมันกระซึมกะ ย่อยมาก เอาครับสามที่กระสือบรรยากาศหน้าทง บรรยากาศยามเช้าๆบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน กับอากาศบริสุทธิ์ทงไฮทงหน้าฝากพี่ตอนน้องไว้ซ้ำหนีก่อนครับ สามทิดกสิขอตัวขออนุญาต เข้าบ้านไปอาบน้ำอาบในแต่งตนแต่งตัวเอาห่อเขาห่อน้ำไปทำการทำงานก่อนครับไปพี่น้องเข้าบ้านมานี่ เอาครับท้ายนี้สามทิดก็ขอขอบบุญขอบคุณเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาหมดสุขุสุขคนละครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิดตั้งแต่ต้นจนจบ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าสามทิดที่พาพี่พาน้องไปยังกาจังคอยชมคอยติดตามครับ ครับสำหรับคลิปนี้สามทิดกระเสียวไว้สำหรับก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ